สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาชนองค์การภาคประชาสังคม NGO Thailand ครับ มือถือดินไลน์ 0645166794 ทางรายการเราครับได้เฝ้าติดตาม นะครับนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวโดยเฉพาะในประเทศไทยมีตึกถล่มมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเราได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราคิดว่าวันนี้แหละครับวันที่ 1 เมษายน 2568 คณะรัฐมนตรีจะต้องนำเรื่องนี้มาประชุมพิจารณาเป็นวาระเร่งด่วน เพื่อหาวิธีการป้องกันหาวิธีการเยียวยาและสำคัญที่สุดครับยังมีอัฟเตอร์ช็อคตามมา ปรากฏว่า วันนี้ ไม่มีวาระในการเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีมีแต่การสั่งการจากนายกรัฐมนตรี ไปติดตามนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ บางช่วงบางตอนเชิญครับ
ขับอะไรกันจ๊ะ อยากตลกบ้างเลยอ่ะเล่าให้ฟังบ้างดิ เมื่อกี้เห็นพี่อ้วนกำลังจะลงมาใช่ปะ พี่อ้วน ไม่เป็นไรเอ๊ะแต่เห็นเมื่อกี้พี่อ้วนเขากำลังจะลงมานะใช่นะ ใช่ปะ อ๋อ เราแป๊บเดียว เรื่องที่3ค่ะครม.รับทราบแนวทางการดำเนินโครงการบ้านเพื่อคนไทยนำร่องระยะที่1จำนวน4โครงการโดยมีวัตถุประสงค์ในการนำที่ดินของการรถไฟมาพัฒนาเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อให้โอกาสประชาชนและกลุ่มคนในวัยเริ่มทำงานได้มีที่อยู่อาศัยในราคาถูกและอยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะ ลด การใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประจำวันนะคะมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนที่อยู่ในวัยทำงานหรือผู้ที่มีรายได้ประจำยังไม่มีที่พักอาศัยมีคุณสมบัติตามที่โครงการกำหนดทั้งนี้ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจากธอส.จะเป็นผู้ที่มีรายชื่อเข้ารับการคัดเลือกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยการจับสลากคัดเลือกต่อไปค่ะ แค่นี้ค่ะ หมื่นหนึ่งค่ะ ค่ะอันนี้ก็ได้ให้ตรวจสอบทุกๆโครงการนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต้องให้ลงลึกในเรื่องของว่า ทำโครงการไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากให้ เกิดเหตุการณ์ที่เรื่องของความไม่ปลอดภัยนะคะ เพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้มีการสั่งการในครม.ไปแล้วค่ะว่า โครงการที่เกี่ยวข้องก็ให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยไปตรวจสอบด้วยนะคะเมื่อกี้ได้มีการสั่งการไปแล้วในครม.
ครับเราคงได้ติดตามการแถลงข่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรี ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันนี้ตรงกับวันที่ 1 เมษายน 2568 ซึ่งเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติ ผมเองนั้นมีข้อสงสัยนะครับว่าด้วยเหตุใดนะครับ คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจึงไม่มีการพิจารณาเรื่อง นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแผ่นดินไหวตึกถล่มมีผู้เสียชีวิต ด้วยเหตุผลนี้ครับ ถามดังๆไปยัง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ว่าเหตุใดจึงไม่นำเรื่องตึกถล่มเรื่องแผ่นดินไหว เป็นวาระเร่งด่วนในการประชุมคณะรัฐมนตรี
เฮ้ยเฮ้ย